สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับเราบริษัท เจ เอ เอส Hydraulic จำกัดนะคะ บริษัทของเราจำหน่ายเครื่องมืออุปกรณ์เปิดอู่ซ่อมรถยนต์ ร้านปะยางทุกชนิดนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเรา สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ เอส เก้าเก้าเก้า ดอท คอม นะคะ จะมีพี่ๆเซลล์คอยให้คำแนะนำพร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ หากลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูรบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้นะคะสินค้าที่เรามาทำความรู้จักกันนะคะ จะเป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ระบบออโต้รุ่น เอ ที เอฟ เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ หนูให้กับพี่ช่างนะคะ เพื่อสาธิตการใช้งานนะคะ แล้วก็วิธีการบำรุงรักษานะคะ มาพบกับพี่ช่างได้เลยค่ะ
สวัสดีครับอ่ารูปลักษณ์หน้าตาเครื่องเราเห็นแล้วใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนตัวนี้เขาจะมีเป็นพวกอะแดปเตอร์พวกข้อต่อต่างๆของรถแต่รุ่นสำหรับพวก เอ ที เอฟ อะไรพวกนี้ครับอ่านี่ครับ
วันนี้เราแถมไปด้วยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นของพวก เอ ที เอฟ อะไรพวกนี้ที่มากับเครื่อง
ค่ะ
แต่ส่วนถ้าเป็นอุปกรณ์เสริมของพวก เกียร์ วี ที ที ก็จะเป็นอุปกรณ์ขายแยกต่างหากครับ ชุดนั้นจะเป็นกระเป๋าเจมบอลอย่างใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ประมาณนี้ครับเริ่มแรกใช่ไหมครับ เราเสียบปลั๊กอ่าก็เป็นคือเป็นปลั๊กไฟบ้านปกตินี่แหละครับอ่าถึงพอเราเสียบปลั๊กปั๊บมันจะมีสถานะไฟแดงขึ้นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะเปิดเครื่องเปิดหน้าจอก็ปิดสวิตช์ครับ
ใช้บิดนะคะ
อ่านี่ครับ
ค่ะ
รอสักครู่เดี๋ยวเครื่องมันจะขึ้นมาอ่าอ่ารุ่นนี้เป็นภาษาไทยครับอ่าใช้งานง่ายอะไรง่ายครับอ่า เริ่มแรกแล้วเริ่มแรกคุณลูกค้าเปิดเครื่องมาอะไรประมาณก็จะเป็นลักษณะนี้อาจจะมีแบบสืบค้นสืบค้นนี่คืออะไร
ค่ะ
สืบค้นนี่ก็คือการเลือกรุ่นรถครับอ่าเรื่องรถอ่าสมมติว่ารถลูกค้ายี่ห้ออ่าเป็นโตโยต้าอ่ากดโตโยต้าทีนี้ก็จะมีย่อยให้อะไรให้อ่ารุ่นอะไรเงี้ยกด
ค่ะ ค่ะ
ถัดไปถัดไปแบบพวกนี้ครับเนี่ยประมาณนี้ครับเห็นไหมอ่าสมมติว่าเราจะเป็นรุ่นนั้นรุ่นนี้หรือรุ่นที่เราตามหาอะไรแบบอ่าสมมติแคมรี่อ่ากดไปครับอ่านี่เขาจะมีบอกจุดจุดที่ว่าเราจะต้องแบบเอาสายตัวนี้เข้าไปต่อต่อที่เพื่อจะ
ค่ะ
flushing เกียร์ของมันนะครับอ่ารุ่นนี้ครับจะเป็นประมาณนี้คือบอกตำแหน่งแต่ว่าแต่ตรงเนี้ยคือบอกบอกไว้ก่อนคือจะเป็นการเตือนคร่าวๆเพราะว่ารถบ้านเรากับรถทางต่างประเทศอ่ะบางทีจุดพวกนี้มันจะต่างกันต่างกันออกไปจะแตกต่างออกไป ยกเว้นกรณีที่ว่าช่างบางท่านที่ว่าเคยมีประสบการณ์อะไรทีนี้อ่าเขาจะรู้แล้วว่ามันต้องต่อสายตรงไหนแต่นี่บางทีคร่าวๆบางทีว่ารถบ้านเรากับบ้านเขาบางทีจุดพวกนี้มันอาจจะไม่ตรงกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็นช่างที่ว่ามีพื้นฐานแล้วอะไรแล้วอ่ะก็อันนั้นจะรู้ถ้าเราได้เลือกรุ่นแล้วใช่ไหมครับอ่าเรากดถัดไป อ่าเนี่ยครับจะมีบอกแต่ตัวนี้จะเป็นตั้งตั้งค่าแต่สายพวกนี้อ่าบางทีแบบมันจะไม่ตรงรุ่นเพราะรถบ้านเรารถบ้านเขาอย่างที่ผมบอกข้างต้นไปแล้วว่ามันจะไม่ตรงกัน
ค่ะ
ตรงนี้พวกนี้จะเป็นระบบออโต้ครับเราจะสามารถตั้งเวลาได้ อ่านี่ครับจะตั้งเวลาก็จะใช้การ flushing กี่นาทีกี่นาทีพวกนี้ครับอ่าประมาณนี้แต่หมวดนี้มันอ่ามันจะงงบางทีแบบเจอบางรุ่นที่เป็นข้อต่อมันไม่ตรงรุ่น เราไม่ต้องใช้หมวดนี้ก็ได้แล้วก็กดอ่าหยุดแล้วก็ย้อนกลับครับ เนี่ยก็ย้อนกลับ อ่าทีนี้เรามุดเราเลือกรุ่นใช่ไหมอ่าประมาณรุ่นนี้เห็นไหมครับอ่า
ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับอ่าย้อนกลับเห็นไหมครับเขามีบอกว่าอ่าเห็นไหมครับ ใช้น้ำมันทั้งหมด สิบสาม ลิตร สิบสาม ลิตรนี่คือการใช้น้ำมัน flushing แต่ว่าเราใช้มากกว่าได้ครับ
ค่ะ
คือคือเราใช้มากกว่าเป็น สิบห้า ลิตร สิบหก ลิตรแล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับการที่ว่าตกลงกับลูกค้าที่ว่า flushing เกียร์รถคันนั้นๆครับอ่าพอได้รุ่นรถแล้วย้อนกลับไปอ่านะครับอ่าจะมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเป็นขั้นตอนที่หลังสมมติเราได้เรื่องรุ่นรถแล้วเราจะมีตอนเราจะเข้ามาที่หมวดการทำความสะอาด
ค่ะ
อ่านี่ครับอ่ากดไปตัวเนี้ย มันคือจะเป็นการตั้งเวลาตั้งเวลาอ่าตั้งเวลาตัวนี้นะครับ เนี่ยตั้งเวลาว่าจะเอากี่ทีแต่ว่าการ flushing อย่างน้อยๆอย่างน้อยอ่ะคือต้องสิบห้านาทีขึ้นไป
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แต่พอเรากดทำงานปั๊บเครื่องมันก็จะ run run เองเธอจะเอาขอจะเอาน้ำมันเก่าวนวนกลับมาเพราะในเครื่องเนี่ยมันจะมีกรองกรองก็คือเหมือนเป็นกรองแบบพวกเอ่อกรองน้ำมันเครื่องเนี้ยจะกรองเศษเอ่อเศษการสึกหรอของห้องเกียร์ห้องอะไรมากรองอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วพอได้ที่เราก็พอสมมติตั้งเวลาเนี่ยคือตั้งเวลาเตือนแต่จริงๆเครื่องอ่ะมันเป็น auto อยู่แล้วคือที่ว่าทำไมเราถึงตั้งเวลาเพราะว่าสมมติเราเราทำครบสิบห้าทีแล้วเครื่องจะเครื่องจะร้องเตือนตีดตีดตีดอ่านะคือว่าขั้นตอนนี้คือเขาเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าพอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ย้อนกลับครับเราจะมาขั้นตอนต่อไป เครื่องนี้ใช้งานง่ายครับมันเป็นภาษาไทยคือลูกค้าสามารถอ่านตามมันนี้ได้เลยอ่าพอเราไอเรา flushing แล้วใช้น้ำมันหมุนเวียนแล้วนี้จะมีเป็นการเติม การเติมนี่คือการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
อ่าอย่างบ้านเรานี่คือจะจะเป็นพวกรถทั่วไปคือจะเป็นปกติ
ปกติ
แต่พวกแรงดันต่ำนี่จะเป็นพวกรถแบบเอ่อพวกรถเมืองนอกอะไรพวกนี้ของเราบ้านเราบ้านเราเป็นเมืองร้อนคือใช้แบบเป็นปกติอ่านี่ครับนี่ก็จะมาดูอ่าสมมติว่าน้ำมันที่เมื่อกี้เราระบุไว้เท่าไหร่นะรถบุบุไว้สิบสองลิตรสิบสามลิตรอ่าแล้วทีนี้ครับมีตัวบวกลบเห็นไหมครับ
ค่ะ ปกติ ค่ะ สามลิตร
อ่านี่ครับมีตัวบวกลบ เนี่ยปริมาณเรากดเข้าไปแล้วว่าเราสามารถเอ่อมากกว่าได้ครับเราใช้มากกว่าได้เพื่อในการอ่า
ค่ะ
flushing ล้างเพื่อความสะอาดอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แล้วส่วนเวลาพวกนี้มันจะเป็นอัตโนมัติมันอยู่แล้วเนี่ยคือตั้งน้ำมันอันนี้คือการเปลี่ยนถ่ายอ่าเสร็จแล้วแล้วก็เราแต่ตัวนี้อ่าตัวนี้เรากดทำงานไม่ได้เพราะว่าอ่าในถังเราในเครื่องเรามันไม่มีน้ำมันพอกดเครื่องครับ มันจะขึ้นเตือนว่าของเหลวไม่เพียงพออ่าใช่เพราะในถังเราจะแค่จะมาบอกคร่าวๆว่าการใช้งานแบบไหนแบบไหนต่อไปพอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วทีนี้ก็กรณีที่ว่าเฮ้ยน้ำมันมันเยอะเกินไปไหมน้ำมันมันล้นอ่ามาเช็คแล้วน้ำมันมันเยอะไปตัวนี้ครับกู้คืนนี่ตัวนี้ครับ
ไม่เพียงพอ
เนี่ยตัวนี้สามารถเราสามารถดูดคืนจากจากตัวรถเข้าสู่
ที่เราใส่เข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับสมมติน้ำมันมันเยอะเกินไปเราเติมมันเยอะเกินไปเราสามารถ ดูดคืนกับเครื่องได้อ่าตัวนี้จะมีตั้งตั้งเป็นลิตร
ค่ะ
อ่านี่ครับตั้งเป็นประมาณลิตรหรือถ้าลองสักลิตรนึงก่อนไหมอะไรมาอ่าดูดคือแล้วเขาเราก็มาค่อยมาเช็ค ในไอตัวเช็คน้ำมันอีกทีหนึ่งอ่าตัวนี้จะเป็นการแบบว่าอ่าดูดน้ำมันคืน
ค่ะ
คือเราเราดูดทีละทีศูนย์จุดห้าหรือหนึ่งลิตรก็ได้ครับเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับ อ่าแล้วตัวนี้จะเป็นอะไรเอ้ยเติมสมมติว่าน้ำมันในที่เรา flushing ไปที่เราเติมเข้ามาในเครื่องมันไม่พอใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นเติมอ่า เติมใหม่เราก็เติมทีละครึ่งลิตรก็ได้อ่าศูนย์จุดห้าก็ได้ครับประมาณนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายอ่าเราเติมทีครึ่งลิตร
เราก็สามารถปรับตามที่เราต้องการได้
อ่าพอเราได้แล้วก็กดทำงานได้เลยมันก็มันก็เติมทีครึ่งลิตรอ่าพอเติมครึ่งลิตรเสร็จแล้วเราเช็คดูไอ้พอยังเอาไม่พอเติมอีกครึ่งลิตร
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือถ้ามากไปเราก็ไปเข้าหมวด เข้าหมวดกู้คืนกลับ
กู้คืน
อ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วประมาณนี้ก็จะมีว่าน้ำมันในถังถังเก็บเราเนี่ยถังเก็บเรามันเริ่มเยอะแล้วตัวนี้ครับ จะเป็นตัวถ่ายทิ้งคือมันจะใช้คู่กับสายใช้คู่สายตัวนี้
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้มันสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาน้ำมันเก่าหรือน้ำมันใหม่ออกเห็นไหมครับอ่าจะมีสัญลักษณ์ถังเก่าอ่ากดอีกทีนึงนะครับถังใหม่
อืม จะเปลี่ยนถังใหม่
อ่าใช่เรากดกดทำงานปั๊บกดทำงานเครื่องตัวไอ้ตัวนี้เราก็
ค่ะ
มันจะเป็นวาล์วหลีตัวนี้ครับวาล์วหลีเนี่ยเราสามารถเบาได้ทีถ้าเกิดเรากดสุดเลยบางทีแบบมันมันพ่นแรงมันจะมากระจาย
มันพุ่ง ค่ะ
จะเปื้อนเราด้วยอะไรด้วยครับไอ้ตัวนี้จะเป็นพวกสายสายของโทษน้ำมันที่เอาน้ำมันจากในเครื่องตัวเครื่องนี้ทิ้งครับ
ค่ะ
อ่า ต่อมาก็จะเป็นพอเราเสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับตัวนี้ใช้งานง่ายครับ
ค่ะ
แล้วก็อ่าเมื่อกี้ผมลืมบอกไป ไอ้แท่งตัวนี้จะเป็นบอกสถานะน้ำมันใหม่ตัวนี้บอกสถานะน้ำมันเก่า
ค่ะ
สมมติน้ำมันเก่าที่เรา flushing มาจะออกแดงเข้มๆน้ำมันใหม่จะเป็นแดงใสๆทีนี้เขาน้ำมันเขาเรามองเห็นว่าระบบทำงานปั๊บน้ำมันใหม่มันจะไปไล่น้ำมันเก่าจนจนทั้งสองหลอดตัวเนี้ย มันเป็นสีใกล้เคียงกันแล้วอ่านะสำหรับถ้ามันเป็นสีใกล้เคียงกันแล้วก็ก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วแต่ทีนี้ขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงกับลูกค้าของเจ้าของรถนั้นๆว่าจะ
ค่ะ
flushing ใช้น้ำมันมันกี่กี่ลิตรดีจากมุด standard ใช้สิบสองลิตรเราจะ flushing หมดสิบหกลิตรก็ได้เหมือนกันทีนี้ขึ้นขึ้นอยู่การตกลงกับลูกค้าของเจ้าของรถนั้นๆว่าทีนี้พอน้ำมันเยอะขึ้นทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นทีนี้ต้องเป็นการตกลงระหว่างทางร้านกับทางรถลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้อ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าแรงดันจะไม่จะไม่เกินอยู่สี่บาร์ของแรงดันของเครื่อง flushing กับรถแรงดันจะไม่เกินกันสี่บาร์
ค่ะ ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ก็ส่วนการใช้งานก็มีประมาณนี้ครับมันใช้งานง่ายครับ ส่วนปุ่มพวกนี้ก็จะมีอยู่อ่าปุ่มหนึ่งคือปุ่มนี้จะจะใช้เป็นสำหรับอ่าสำหรับตั้งค่าเครื่องของสำหรับสำหรับช่างของทางบริษัทส่วนตัวนี้ก็เป็นพิมพ์พิมพ์ได้แต่ว่ามันจะต้องเป็นอุปกรณ์เสริมแยกมาต่างหาก
ค่ะ ค่ะ
ต่างหากนี้แล้วก็ส่วนตัวนี้ตัวศูนย์ตัวนี้ ลูกค้าถ่ายน้ำมันจากเครื่องทิ้งแล้ว ทำงานจะตั้งค่าให้ถังเป็นศูนย์คือกดคำว่าศูนย์ครับ เนี่ยครับจะกดเป็นศูนย์หมดเลยแบบนี้ หรือทีนี้เพราะตอนนี้อ่าในในถังมันไม่มีน้ำมันมันก็ยังขึ้นว่ามีน้ำมันอยู่แล้วก็กดคำว่าเป็นศูนย์หรือประมาณที่ลูกค้าถ่ายน้ำมันทิ้งแล้วจากเครื่องถ่ายว่ามันเยอะถ่ายทิ้งออกอ่าเพื่อจะเอาไว้รองรับคันใหม่ก็ถ้ามันขึ้นว่ามันขึ้นพอถ่ายเสร็จแล้วมันจะขึ้นอาจจะมีเป็นตัวเลขขึ้นที่นั่นแล้วก็กดคำว่าศูนย์นะมันจะมันจะตั้งค่าเป็นศูนย์หมดเลยแล้วกดย้อนกลับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ไม่มีอะไรแล้วนี้ก็มันจะมาดูข้างเครื่องกันบ้างเพราะผมใช้งานเนี้ยอ่าใช้งานง่ายเป็นภาษาไทยส่วน ส่วนสายตัวนี้เป็นสายอ่าน้ำมันทิ้งอ่าน้ำมันทิ้งจากเครื่องนะส่วนสายตัวเนี้ย ลูกค้าคนถามขอให้ผมต้องเสียบสายไหนเราตัวนี้ไม่ต้องครับตัวนี้เรารองรับมาว่าเราใส่สายไหนก็ได้เพราะเป็นระบบออโต้ระบบเครื่องจะทำการไอ้นี่ให้เองจะเปลี่ยนระบบให้เองเราเสียบสายไหนจะจะซ้ายเสียบขวาขวาเสียบซ้ายได้หมดเพราะตัวนี้มันเป็นออโต้แต่ถ้าถ้าเป็นอีกรุ่นนึงเป็น
ค่ะ
manual คือเราต้องมาสลับสายแต่รุ่นนี้ไม่ต้องครับรุ่นนี้คือดีอย่างคือมันเป็นออโต้
ก็คือเสียบอะไรก็ได้เลย
เสียบไหนก็ได้ครับเดี๋ยวเครื่องเขาจะทำการไอ้นี่เขาเอง
ค่ะ ทำงานเอง
ทำงานเองครับ
ค่ะ
อ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวเติมน้ำมัน
ตัวเติมน้ำมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่าใช่ครับ ตัวเติมน้ำมันก็มันเอาน้ำมันใหม่เข้าไปในถังอะไรประมาณนี้อ่าประมาณนี้ครับเทเข้าไปเลย
นี่นะคะ ค่ะ
กดแล้วก็ตัวนี้
ตัวเติมน้ำมันนะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้า
ใช่ครับ อ่า อ่าทีนี้เรามาดูในเครื่องกันบ้างมีอะไรเนี้ยเห็นไหมครับอ่าเราจะมีถังเนี่ยเป็นถัง
อันนี้ด้านในนะ
เป็นถังถังไซส์ใหญ่ประมาณยี่สิบลิตรครับ
ค่ะเขามีให้สองใบนะคะลูกค้า
อ่าใช่มีถังประมาณสิบลิตรแต่ว่ากรณีที่ว่าที่ลูกค้าเติมมุดเฟอ่าเติมมัน เฟชชิ่งประมาณสิบสี่หรือสิบห้าลิตรเนี่ยเราเติมเผื่อไปครับเพราะเผื่อให้แบบเออลองก้นถังพอดีแบบประมาณว่าเกิดบางทีสายเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงคือเราจะมีการลองก้นถังไว้สักหนึ่งลิตร
ค่ะ
เพื่อกันเผื่อน้ำมันไม่พอ การดูแลรักษาไม่มีอะไรครับก็มีแค่ไอตัวชุดกรองตัวนี้เนี่ยชุดกรองตัวนี้ครับ
ค่ะ
กรองนี้ก็เหมือนแบบเป็นผู้กรองแบบเอ่อผู้กรองน้ำมันเครื่องกรณีที่ว่ารถที่ว่ามีใช้งานสึกหรอมาเยอะจนน้ำมันมันดำมันดำมากๆหรือแม้กรณีที่รถจมน้ำมาเงี้ยคือแนะนำให้เป็นอ่า
ค่ะ
หนึ่งคันต่อหนึ่งตัวคืออย่างไฟชิ่งตัวนี้ที่น้ำมันแบบถ่ายของเหลวที่เป็นน้ำนมอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าเป็นคันต่อคันเปลี่ยนครับ คือทำรถคันนี้เสร็จแล้วคือสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้เลยเพราะว่ามันไม่สามารถใช้คันอื่นต่อได้กรณีที่ว่าเป็นแบบพวกทั่วไปแบบยังแดงๆใสๆอยู่ก็ประมาณสักสามสามคันถึงห้าคันเราค่อยเปลี่ยนตัวนี้ที่ตัวนี้ก็ได้ก็ประมาณนี้ครับการรักษาก็ไม่มีอะไรมากมีประมาณนี้แต่ตัวนี้ใช้งานง่ายครับเพราะเป็นเมนูภาษาไทย
เปลี่ยนตัวนี้เลย ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับหรือบางคนอาจไม่ชอบภาษาไทยก็เปลี่ยนภาษาก็ได้ครับอ่านี่ครับมีภาษาให้เลือก
อืมมีภาษาให้เลือกแล้วแต่ลูกค้าถนัดเลย
นี่ครับ อ่าจะมีจะมีอังกฤษอ่าใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็บ้านบ้านเราเมืองเมืองเมืองไทยนะก็ต้องเป็นภาษาไทย อืมประมาณนี้การใช้งานก็มีแค่นี้ครับใช้งานง่ายรุ่นนี้
โอเค
สะดวกสบายครับใช้งานง่าย
ได้ค่ะ ขอบคุณพี่ช่างมากค่ะนี่นะคะลูกค้าหน้าตาของเอ่อเครื่องเปลี่ยนถ่ายระบบเกียร์ออโต้นะคะลูกค้ารุ่น
ครับ
เอ จี เอฟ เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่อง Flushing เกียร์อัตโนมัตินะคะลูกค้าแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะเกจวัดแรงดันอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ ขนาดหน้าจอนะคะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วนะคะท่อส่งน้ำมันอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรท่อระบายน้ำมันยาวนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะถังน้ำมัน ยี่สิบ ลิตรเรามีให้ สอง ถังนะคะเหมือนที่พี่ช่างให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะน้ำหนักโดยประมาณอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะตัวนี้ก็ใช้ล้างทำความสะอาดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันน้ำมันเกียร์นะคะของเหลวอัตโนมัตินะคะโดยมีคุณสมบัติการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะเช่นกรองน้ำมันที่ดีแล้วก็การทำงานไปอย่างรวดเร็วนะคะทำให้การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะค่ะก็ลดเวลาในการทำงานของช่างได้เยอะเลยนะคะตัวนี้ก็ยังมีฟังก์ชันเสริมนะคะเป็นระบบควบคุมอุณหภูมินะคะการตรวจสอบปริมาณน้ำมันเพื่อความสะดวกและก็ปลอดภัยกับการใช้งานนะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสินค้าของเรานะคะสามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส เก้าเก้าเก้า นะคะจะมีพี่ๆช่างมีพี่ๆเซลล์คอยให้คำแนะนำพร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะแล้วพบกันไลน์หน้านะคะสวัสดีค่ะ